หยุดคิดนะการรู้ทันความคิดเป็นวิธีที่รวดเร็วตรงที่สุดไม่มีหรอกทางลัดมีแต่ทางตรงเพราะฉะนั้นมีสติอยู่ในลมแล้วก็เหลือบไปมองซึ่งความคิดนะนี่เห็นอยู่บ่อยๆเห็นความคิดผุดผ่านผุดผ่านผุดผ่านเกิดดับเกิดดับไม่ได้เห็นสิ่งอื่นใดหรอกเกิดดับเห็นความคิดนี่แหละเห็นสัญญาลมนี่แหละเกิดดับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี้จะมานั่งคิดพิจารณานั่งคิดวนไปวนมาเอาธรรมะมาวินิจฉัยเอามาคิดเอาตีความเอาโอ้ยไม่ต้องมาฝึกหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่มาฝึกนี้เพื่อจะให้มันอิสระจากความคิดว่างจากความคิดจำไว้แม้จะอะไรก็ตามถ้ายังคิดอยู่ไม่มีทางสงบหรอกจำไว้นะถ้าไม่คิดมันก็สงบเท่านั้นแหละเรียกว่าเข้าถึงอุเบกขาธรรม สังขารุเปกขา